เงาะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เงาะกินนะ
วันนี้ป้าน้ำตาลพาทุกคนมาเที่ยว
อืมอืม
กำลังทำหมดเลย
สวนเงาะ
เราพาให้ชิมมา
ทุเรียน
อืม
ใครทราบบ้างว่าอยู่ที่ไหนนะ อ่ะเฉลย
ในนี้คุณยูพากแต่คะแนนเรา
ก็อยู่ในพื้นที
แบบพากซีมเต้คะแนน
่ ตำบลทับทัน
อืม
เป็นหมู่สิบหก
กี่อ้อยชิมบานไหมนะ เงาะนี่ประมาณชนำเหิน
บ้านดงสวรรค์ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
สามปีสี่ปีเนาะ
บอกกันเลยแต่เนิ่นๆเนาะ ตั้งแต่ต้น
มีบานลวกเองเคยมีจำหน่ายไหม
อ่าคลิปต้นรายการกันไปนะ วันนี้ก็มีน้องบุญเลิศ
แบ่งปันให้ชิม
น้องบุญเลิศ คนที่คุ้นเคยกับพื้นที่
อืมเปรี้ยว
หรืออาจจะเป็นคนที่ดูแลสวนนะ ใช่แหละ น้องบอกว่าน้องเป็นคนดูแลสวนนะ
เมียนเพจ
เจ้าของไม่อยู่วันนี้ แต่ก็อนุญาตให้เข้ามาได้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับสวนคุณก้อง
Wow.
ก็จะปลูกกล้วยหอมเป็นพี่เลี้ยงก่อน
อ่า
กรอบนะเราเหมือนเหมือนได้ยินเปาะ
ชิมนะคะชิม ป้าพันธุ์เป็นคนชิม
กรอบอ่ะ
เงาะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ บอกว่าเยี่ยม ดูนะคะพวง
เละเป้เว้ย มัน
โอ้
ใหญ่ไหม
ใกล้ๆบ้านตอนนี้มีเงาะมีสวนเงาะสวนทุเรียนไม่ต้องไปไกลแล้ว
โอเคเลยนะสำหรับพื้นที่ของเรา บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ ก็แค่นี้ เท่านี้ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ น่าสนใจสิคะ น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะพื้นที่นะคะ ที่ไม่เคยมีเงาะกับทุเรียน เราตื่นเต้นกันที่สุดเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงการเริ่มต้นผลผลิตอาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็สามารถมีผลผลิตให้เราได้เที่ยวได้ชมได้เห็นใกล้ๆบ้าน ซึ่งไม่ต้องเดินทางไปนู่น ระยอง หรือชนหรือใต้สถานที่นะคะ พื้นที่ที่เคยมีต้นทุเรียนต้นเงาะกันใช่ไหม ณ วันนี้มีใกล้บ้าน ระยะหลังนี้นะคะ
น่า
พื้นที่ของภาคอีสานเนี่ย จะมีผลไม้แทบทุกจังหวัดเลยทุกอำเภอเนาะ
เดี๋ยวน่าจะกำลังแพ
เอาวันนี้เราไม่คุยถึงอำเภออื่น เราก็จะคุยถึงแค่ในอำเภอสังขะของเราเนี่ย
ใบบุญช้ำเห็นเนาะนี่ กัดกัดชะมอเอ้ยจ้าศูนย์
อำเภอสังขะก็มีหลายพื้นที่นะ ที่ปลูกเงาะปลูกทุเรียน
คุณก้องบอก
แล้วก็มีผลไม้อื่นๆ
ผลิตแล้วอันนี้แบบสาม
กล้วยหอมก็มีด้วย ปลูกแซมกันไปนะ ส่วนทุเรียนเนี่ยน้องบุญเลิศบอกว่ามี สี่สิบ ต้น เงาะเนี่ยก็หลายต้นนะคะ
เองเนาะ
ซึ่งผลผลิตนี่ก็จะยังไม่ได้จำหน่ายนะ
โอ้นี่บันเจริญเด้อหลว
ส่วนเงาะเนี่ยใครมาเยี่ยมชมสวน
เจ้าครั้งรุ่ยบ่
ก็จะเก็บให้ชิม
เน่เน่ทำไงนี่กันนาได้ราคาทุเรียนล่ะ
นะคะให้ชิม <laughs> ให้ชิมให้ทราบรสชาติเนาะ
ค่าทุเรียนโลละ
รสชาติเนี่ยสุดยอดจริงนะ หวานจริงๆ
ร้อยเดียว
ส่วนทุเรียนตอนนี้นะคะ เพิ่งติดผล อ่า ลูกยัง
ร้อยหนึ่งโอ้เจริญเด้อเก็บอันแกล้เลย
ลูกยังเล็กๆยังไม่ใหญ่ อากาศร้อนแบบนี้ก็น่าเสียดายเพราะร่วงลงมาเยอะเลย
ปีที่แล้วกิโลละสองร้อย อืมพันโอยบ่ หมอนทองเอง
พัน เมียนพันพันชนีพันนกกระจิบ
นี่อันนี้พันโอยแบบนี้ยังนา
พันกระดุม หมอนทอง
หมอนทองบ่ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยดีใจมากวันนี้ได้มาสวนคุณก้องวันแรก
อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยไม่เคยรู้ว่ามีใช่ไหม
ครั้งแรกทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็ไม่เคยเห็น ขอบคุณน้องบุญเลิศมากเลยนะครับ เนี่ย
ช่วง ดาวพรรษา
เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วก็คือผลผลิตนี่โอเคเลยนะคะสำหรับพื้นที่
เขาจองไว้ใช่ไหม
จงล่วงหน้า
ของ อำเภอสังขะเรานะ
ไม่แน่คนจะ
กี้ก็เดินโตกรุบบ้านหน่อยเนาะ
เด็กเชียงช้างนี่เพจยิ้มไม่มืดเจริญ่
นี
ลงแค่วันเดียวเอง
จะติดให้ไหมเนาะ
ประมาณรวยเดิมเหรอนี่ตอนแรก
ประมาณสี่สิบต้นนะทั้งหมด
สี่สิบต้นบ่
ที่ที่ดินประมาณ
เออช่วงแรกๆช่วงแรกๆพี่ก็เคยเห็นเขาถ่ายลงนะแต่ไม่รู้ใครลงตอนนั้น
ส่วนมากมีแต่ผมแหละ
อดีตนายกไหม
ใช่ในสุวรรณแหละผมทำคลิปอยู่
ด้วยไหม เออ นั่นแหละก็ดูอยู่ ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นกันมากเลยว่าตำบลทับทันมีทุเรียนปลูกทุเรียนได้กินแล้ว ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสวนนี้หรือเปล่าเนาะ
ส่วนนี้แหละที่ส่วนเดียว
สวนนี้ใช่ไหม
ในเขตบ้านเราไม่มีใคร
อืม มีที่เดียว ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ น้องบุญเลิศอย่างมากเลยและที่ลืมไม่ได้นะคะสวนคุณก้องอนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมชม ไว้โอกาสหน้านะคะทุเรียนสุกเนี่ยเราจะมากันใหม่
เนื่องคนนี้กัดเนี่ยมาจะกอมเนี่ยมาจะกอม
ฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะ